เอาแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมวิเชนะนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox ในกันเฮ้ยอยู่กันใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะผม โดยในคลิปนี้นะผมทุกคนนะเคยสงสัยไหมครับว่า ลูกน้องของผลผีหรือว่าลูกน้องของผลเลิฟนั้นแบบจะโกงกว่ากันนะครับ เรามาเขาเรียกว่าอะไรทดลองกันดีกว่าเออ แล้วก็สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นลายใหม่ครับก็ซื้อได้ครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป <laughs> โปรโมทจากและสำหรับใครที่อยากเข้า clan นะครับแมรี่ครับตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับให้เมนมาใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ดิสไปนะครับแล้วก็ให้เข้ามา test ได้เลยครับผม แล้วเจอกันใน clan นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาผลออกมาดีกว่า เฮ้ยมึงอะไรไปเนี่ย แป๊บนะ ผลเลิฟ สวิงเอออย่าอันสต็อกไม่ได้อีคอมแบทมาเพื่อน
แต่มึง
ผลเลิฟว่ะ อันสต็อก มามา อีน เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย มามาแล้วเออซันไม่มีมัด โดเฟนโด ไปไปไปต่อยมันไปต่อยมัน เอ้ยเอาแล้วไอ้เหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ย ก็ ก็ก็แตดผิดหรือเปล่า อีกรอบดิ ก็ไม่ใช่ เมื่อเมื่อกี้อาจจะสปอนตัวกากไง คือพี่อาจจะสปอนตัวกากอีกรอบอีกรอบ ยิงแม่งเลย อ่า โดดกากลงมาละบิสโตเฟนโต นี่ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
มึงเก่งจังวะเพื่อน
มึงลองให้มันต่อยดิ damage เท่าไหร่
คืออะไรอ่ะผลราคาเก้าแสนแม่งแพงกว่า กูเหลือจะเชื่อ ได้เป็นเท่าไหร่วะ ร้อยสี่แปดร้อยสี่สิบกว่า
มึงลองยืนนิ่งๆนี้จนมันครึ่งหนึ่งอ่ะ
ร้อยร้อยห้าสองประมาณร้อยห้าสอง
กูอยากรู้มันจะรันยืนนิ่งๆดิ
พอแล้ว อาจารย์ อาจารย์มึงกู damage เหรอห้าสองอาจารย์มึงลองของกูดิเท่าไหร่ เฮ้ยไม่เห็นน้ำงานดิ แปดร้อยไอ้เหี้ย
อุ้ยแต่ตีแต่ตีแต่ตีกูแรงอ่ะ
ไม่มัน damage แปดร้อยไงของของของกู damage มันมาแรงกว่าของกูบางไง ตัวกูบาง แต่ว่าของกู damage แรงกว่า แต่ของมึงหนา คิวปิดส่วน เบสโตเฟรนโต เอาดิโอ้ยเหี้ยตายเร็วชิบหาย เออดูม ปาดแม่งไอ้เหี้ยอะ เซเบอร์ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยคือพ่อ
เอ้ยมึงมึงต้องมึงต้องให้มันตัวเดียวดิของกูอ่ะมันมีสองตัวไง
อะไร ให้มันตัวเดียวคือยังไง
ไอ้ที่ตอนเสกอะของมึงอะมันมีตัวเดียวใช่ป่ะของกูมันมีสองตัว
อ่า
คือมึงต้องทำให้ตัวของกูมีตัวเดียว
อ๋อคือจะสู้กันตัวเดียว ได้
เออ มึงต้องฆ่าของกูตัวนึง
อ่าได้ได้มึงมึงเสกมึงเสกของมึงมาเลยมึงตีกูทำเหี้ย เสกของอ่า
ฆ่าก่อนนะ
เปิดเผาได้เลื้อน
กูรีเฟซ
มา
อ่าเป็นหลักการเริ่มใหม่
เนี่ยดูฉลาด เสกมาเขามันต้องเสกก่อน มึงมันต้องเสกก่อน
ไม่มึงต้องตีของกูตัวนึง
ไม่ไม่ก็มึงเสกให้กูตีก่อนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกูเสกของกู มันตีไงให้โดนตัวเดียวเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเอาเหี้ย เฮ้ย เสร็จแล้วเพื่อน เบรโซเฟรโด
อ่ะ
เหี้ย
อุ้ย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 